รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้ย้อนหลังก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดและการมีแอปพลิเคชัน Money Plus ไว้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราส่วนการติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของรายการเชิญได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงก็เช่นเคยนะครับวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญเลยนะครับคุณผู้ฟังครับทางสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนไปสำรวจความเห็นของนักวิเคราะห์และผู้ลงทุนสถาบันล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมองตลาดหุ้นไทยยังแกว่งแล้วก็มีอัพไซด์ค่อนข้างจำกัดนะครับมองว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยดัชนีจะเคลื่อนไหวแกว่งกรอบแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จุดกรอบแนวต้านด้านบน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับจะแกว่งประมาณนี้แล้วก็คาดว่าปลายปีดัชนีจะอยู่แถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด จุดแล้วก็มองว่าอัตราการเติบโตของกำไรต่อหุ้นสูงสุดของมวลอุตสาหกรรมในปีนี้ก็คือกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรเคมีกลุ่มค้าปลีกและกลุ่มโรงพยาบาลจะโดดเด่นในขณะที่กลุ่มที่คาดว่าจะเติบโตใกล้เคียงกับตลาดก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กลุ่มอาหารและก็กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มธนาคารด้วยส่วนกลุ่มที่คาดว่าจะเติบโตน้อยกว่าตลาดก็คือกลุ่มบันเทิงและก็กลุ่มสื่อสารนะครับนอกจากนั้นก็ยังให้กลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้กระจายการลงทุนสัดส่วนดังนี้นะครับเป็นหุ้นสามัญก็คือหุ้นไทยสัดส่วน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นต่างประเทศ ยี่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การลงทุนทางเลือกอย่างทองคำ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือครองเงินสดไว้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็คือการลงทุนอื่นๆอาจจะเป็นกองรีทหรือว่ากองอินฟราฟันก็ได้สัดส่วนประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนนะครับส่วนหุ้นเด่นในปีนี้ครับทางสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนที่ไปสำรวจบรรดานักวิเคราะห์และผู้ลงทุนสถาบันมานะครับมองว่าหุ้นเด่นประจำปีนี้แนะนำหุ้นของบ้านปูหุ้นของซิโนไทยหุ้นของ พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนและหุ้นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเอาไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับคุณผู้ฟังครับและก็สองท่านนะครับฝากคำถามมาคุณพลอยไพลินบอกว่าอยากลองเล่นหุ้นแต่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนช่วยแนะนำทีนะครับเบื้องต้นเลยทำการบ้านให้ดีก่อนในระดับหนึ่งจะเป็นทางตลาดหลักทรัพย์ก็ได้มีหลักสูตรดีๆเยอะเลยทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์อย่างของคุณชัยยศกัจจังก็น่าสนใจนะครับใกล้จะเปิดแล้วด้วยคุณพลอยไพลินไปศึกษาให้ดีซะก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มลงทุนทีละน้อยทีละน้อยก็จะช่วยเพิ่มประสบการณ์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ยุ้ยสุวรรณาบอกว่าอยากจะลงทุนในกองทุนบัวหลวงทศพลเปิดบัญชี ห้าพัน แล้วก็จะไม่ซื้อไม่ขายแต่จะออมทุกเดือนทุกเดือนเลยประมาณเดือนละพันทำได้ไหมทำได้ครับทีมงานเราตรวจสอบไปยัง call center ของทางกองทุนบัวหลวงนะครับบอกเปิดบัญชีตอนแรกก็ห้าร้อยแล้วก็จะลงทุนเนี่ยขั้นต่ำห้าร้อยพี่ยุ้ยสุวรรณาจะลงเดือนละพันก็ได้นะครับเพราะว่ากองทุนบัวหลวงทศพลก็ถือว่าเป็นกองหนึ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของกองทุนบัวหลวงด้วยผลการดำเนินงานย้อนหลังกลับไป ห้า ปี กองทุนบัวหลวงทศพลนี่เป็นแชมป์ผลตอบแทนสูงสุดนะครับถ้ามองย้อนหลังไป ห้า ปีก็เป็นอีกหนึ่งในกองทุนที่มีพื้นฐานดีแล้วก็เป็นกองที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นเพียง สิบ ตัวนะครับเขาก็เลยชื่อกองทุนบัวหลวงทศพลนะครับก็ไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็สนับสนุนครับการลงทุนเป็นประจำสม่ำเสมอเราก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ต้นทุนที่ต่ำแล้วก็เป็นการสร้างวินัยในเรื่องการเงินและการออมไปด้วยในตัวนะครับส่วนช่วงแรกของรายการวันนี้ผมเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกเบกจำกัดคุณชัยยศจิวางกูลหรือคุณกัจจังพร้อมแล้วที่จะคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณกัจจังสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เมื่อคืนดาวโจนส์เนี่ยอ่อนตัวรอทรัมป์จะแถลงต่อสภาคองเกรสใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ ก็อ่อนตัวลงมาประมาณ ยี่สิบห้า จุด ส่วนใหญ่นักลงทุนก็ชะลอนะครับ เพื่อรอคำแถลงนะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวเลข จี ดี พี คิว สี่ นะครับ ก็ออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ โดยบวกไปประมาณ
อืม
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ก็เลยทำให้ภาวะตลาดไม่ได้คึกคักมากนัก
ในขณะที่ราคาน้ำมันก็อ่อนตัวลงมาเล็กน้อยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ลงมาประมาณสัก สิบ เซนต์นะครับ ประมาณนี้ก็มาอยู่ที่
เออ
ห้าสิบสี่ ยู เอส นะครับ เนื่องจากว่ามีการคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์เนี่ยที่กำลังจะประกาศในคืนนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นราว สองล้านหนึ่งแสน ถึง สองล้านเก้าแสน บาร์เรล รวมถึงสหรัฐเนี่ยมีการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันขึ้นไป มากกว่า เก้า ล้านบาร์เรลต่อวันด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ
อ่า แต่ก็ยังคงทรงๆอยู่แถว ห้าสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
ใช่ครับ
ในขณะที่เรื่องของทรัมป์เมื่อเช้านะครับก่อนตลาดบ้านเราจะเปิดนะครับทรัมป์ได้แถลงต่อสภาคองเกรสนะครับหัวข้อหลักๆก็เป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ประเด็นหลักๆที่เราติดตามก็คือเรื่องภาษี
อ่า
นะครับ ตรงนี้เขาก็กล่าวแบบรวมๆนะครับ บอกว่าจะมีการปรับลดภาษีสำหรับคนชั้นกลางนะครับ แล้วก็บริษัทต่างๆ แล้วก็ในส่วนของพวกงบนะครับก็จะไปในส่วนของพวกการทหารซะเยอะนะครับ
ครับ
กลาโหมซะส่วนใหญ่ แล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับประกันสุขภาพนะครับก็มีการบอกว่าจะยกเลิกกฎหมายเกี่ยวกับโอบามาแคร์ออกไป
อืม ครับ
แล้วก็ในประเด็นของเรื่องการก่อการร้ายเนี่ยสหรัฐก็จะร่วมมือกับพันธมิตรนะครับ เพื่อกำจัดกลุ่ม
ครับ
ไอ เอส นะครับ
อืมก็หลายเรื่องเลยนะ
รวมๆก็ประมาณนี้ใช่ครับ
อ่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
นะคือทรัมป์ก็ต้องบอกว่าเตรียมเสนอร่างแผนงบเพิ่มงบกลาโหมสร้างกองทัพแล้วก็ไปลดเงินช่วยเหลือต่างชาติลงมา
ครับผม
แน่นอนอเมริกาต้องมาก่อนนะครับทรัมป์ประกาศชัดเจนในการกล่าวสุนทรพจน์ต่อสภาคองเกรสเมื่อช่วงเช้าบ้านเรานะครับ
ครับผม
ว่ายังไงก็จะยกเลิกโอบามาแคร์เพื่อจะปรับปรุงบริการด้านสุขภาพให้ดีขึ้นแล้วก็ชี้ชัดเลยว่าโอบามาแคร์เนี่ยเป็นความล้มเหลวแล้วก็เป็นความหายนะเลยนะดังนั้นเขาบอกว่าเขาจำเป็นต้องปกป้องชาวอเมริกันเพื่อจะให้สามารถเข้าถึงระบบประกันสุขภาพได้มากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นชัดเจนว่าจะยกเลิกโอบามาแคร์นะครับแล้วก็เรื่องระบบการค้าเสรีทรัมป์บอกว่าเขาเชื่อนะเชื่อมั่นระบบการค้าเสรีแต่ต้องเป็นธรรมแต่ฟังดูแล้วเอ๊ะเป็นธรรมสำหรับใคร เน้นสหรัฐก่อนหรือเปล่า
<laughs> ใช่ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับผม
แล้วก็อีกอันนึงที่ทรัมป์ย้ำมากก็คือจะจับมือกับประเทศพันธมิตรเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายแน่นอนเป้าก็คือ ไอ เอส นั่นเองนะครับ
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าจะส่งผลยังไงโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายในการเตรียมจะกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องการลดภาษีเนี่ยจะมีน้ำหนักแค่ไหนกับการที่เฟดจะประชุมครั้งต่อไปในกลางเดือนมีนาคมคือกลางเดือนนี้จะกระตุ้นจะมีส่วนกดดันให้เฟดต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยด้วยไหมครับคุณกระจัง
ครับผมตรงนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญค่อนข้างเยอะเลย เนื่องจากว่าสมมติทางสหรัฐเนี่ยมีการปรับลดอัตราภาษีลงมา มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆที่บริษัทข้ามชาติหรือว่าบริษัทสัญชาติอเมริกาเนี่ยจะย้อนกลับไปตั้งโรงงานที่ทางอเมริกา รวมถึงการจ้างงานที่เพิ่มสูงขึ้นก็กระตุ้นเศรษฐกิจของเขาอีก เพราะนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่ทางเฟดน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้านะครับวันที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า มีนา ตรงนี้ความเป็นไปได้นะครับตามโพลเนี่ยเขาก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นจากระดับ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
จาก ยี่สิบ มาเป็น สี่สิบ มาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ แล้วครับใช่ครับ
นี่คือความเป็นไปได้ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ใช่ครับ
คุณกัจจังก็เชื่ออย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ใช่ครั้งนี้
อืม อืม
นะครับน่าจะยังไม่ใช่
ลึก ลึกๆคิดว่าแหมน่าจะไม่ใช่ครั้งนี้นะ
ครับ
แม้ว่าโพลเนี่ยความน่าจะเป็นจะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตามนะ
ครับผม
ที่เฟดเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ครับผม
ประชุม สิบ สี่ สิบห้า มีนาคมนะครับ เอาละครับ แล้วฟันโฟต่างชาติในตลาดหุ้นบ้านเราล่ะ ตอนนี้สัญญาณเป็นยังไง ชะงักชะลอตัว หรือแนวโน้มเนี่ยจะไหลออกไปมากขึ้นไหมครับเนี่ย
ครับผมก็สำหรับแนวโน้ม fund flow เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็น net sell ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้าน แล้วก็ดูแนวโน้มก็น่าจะยังชะลอตัวอยู่นะครับ แต่ว่าคิดว่า
อืม
flow ที่ไหลออกคงไม่ได้หนักมือมากๆนะครับอาจจะเป็นแบบชะลอตัวเพื่อเป็นการโยกย้าย
ครับ
asset มากกว่า
อืม
นะครับ
ไม่ใช่แบบไหลออกแบบเป็นน้ำทะลักเลย ไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เป็นจังหวะจังหวะใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับ เอาละมาดูแนวโน้มนะครับ เทรนด์ตลาดหุ้นบ้านเราจากนี้ หลังจากที่พักฐานมาพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนี้แหละ
ครับผม
เทรนด์แนวโน้มตลาด ตลาดยังจะคงเป็นขาขึ้นอยู่ไหมครับ
ครับผมแนวโน้มโดยรวมของตลาดยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ให้ดูที่แนวรับที่สำคัญคือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ยังคงมองว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็ในช่วงที่พักตัวลงมาเป็นแค่พักตัวชั่วคราวเพื่อจะดีดตัวกลับขึ้นไป แนวต้านที่สำคัญสำคัญคือเซ็ตต้องยืนให้ได้ตรง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อน
ครับ
นะครับ เพื่อจะไปลุ้น หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกทีหนึ่ง
ฉะนั้นกรอบแนวต้านแนวรับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย แนวรับด้านล่างจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับ
ครับผม
แล้วกรอบแนวต้านด้านบนล่ะครับ
ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกัน จะต้องทะลุผ่านขึ้นไปให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับ เพื่อลุ้น rebound ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
กรอบแนวต้านด้านบน
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ
ใช่ครับ
กรอบแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด
ครับผม
ถ้าดัชนีไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดลงไป ยัง confirm ว่าเป็นสัญญาณตลาดยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
และถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะทะลุผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดขึ้นไปให้ได้ซะก่อน
ครับ
ก่อนจะไปลุ้นที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ
ใช่ครับ
ยังคงมีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
ครับผม
แล้วกลยุทธ์การลงทุนจากทางโกเบกทั้งระยะสั้นวันนี้ และก็ระยะกลางทั้งสัปดาห์ครับ
ครับผมก็สำหรับระยะสั้นๆนะครับ เราก็เก็งกำไรตามกระแสข่าวนะครับ เกี่ยวกับการปรับลดภาษีครั้งใหญ่ของอเมริกา ซึ่งหุ้นที่เราคาดว่าจะได้รับผลประโยชน์ก็จะมี อี พี จี ไอ วี แอล แล้วก็ ที ยู นะครับ เนื่องจากว่าสามบริษัทเนี่ยมีโรงงานในอเมริกาด้วย ตรงนี้ก็เป็นเก็งกำไรในระยะสั้นๆได้นะครับ
ครับ ส่วนคนที่เล่นกลางยาวล่ะครับ
กลางยาวเนี่ยก็จะมีเป็นสองตัวนะครับ ก็คือหนึ่งตัวสินค้า commodity ที่ยังมองว่ายังเป็นขาขึ้นตลอดทั้งปีนะครับตอนนี้ที่เราโฟกัสอยู่ก็จะเป็นตัวราคายางมะตอย
อืม ครับ
ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือหุ้นที่เป็นปันผลสูงๆนะครับ
อืม
เนื่องจากว่ามีการประกาศงบออกมาแล้ว แล้วก็ปันผลก็น่าจะทยอยประกาศออกมาด้วย
อย่างหุ้นที่ปันผลสูงๆ ปันผลสวยๆเนี่ย อย่างเช่นใครครับ
กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มธนาคารนะครับ ก็จะเป็นกรุงไทยแล้วก็ทิสโก้
อืม
ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยปันผลปีละครั้ง เพราะนั้นปันผลที่ออกมาก็จะได้รับเยอะพอสมควร ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทิสโก้ประมาณ
ครับ
ห้าาถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้
อ่า กรุงไทยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ทิสโก้ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
ถ้าชอบธีมหุ้นปันผลนะครับ
ครับผม
เอาละครับ มีหุ้นที่ช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในกระแสความสนใจอยู่หลายตัวนะครับ อย่างคาราบาวกรุ๊ปเนี่ย มุมมองของทางโกลเบกถือว่าเด่นไหมครับช่วงนี้
ซี บี จี ถือว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า คิว สี่ ที่ประกาศงบออกมาเนี่ย
ครับ
ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ เนื่องจากว่ากำไร drop ลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนะครับจากเดิม
ครับ
คิว สาม ทำได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้าน
อืม
นะครับ ซึ่งก็ drop ลงมาทีนี้เนื่องจากว่าเขามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการไปทำการตลาดในประเทศอังกฤษ
อ่าต่อ
ซึ่งเขาทำเป็นปีแรก
ครับ ต่อไป อี เอฟ แอล ครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นคาราบาวครับ
เป็นคาราบาวครับใช่ครับ
ใน สาม ปีข้างหน้าเลย
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นต้นทุนการตลาดที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะนั้นพวกตรงจุดเนี้ยมันเลยทำให้กำไรของเขาเนี่ยดูแย่ลง
แต่ว่าพอทุ่มการตลาดไปเยอะ ยอดขายอาจจะแยะตามมาด้วยไม่ใช่เหรอ หรือต้องลุ้น
ตรงนี้ ต้องรอลุ้นใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าระยะสั้นๆ
อ๋อ
รวมถึงอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าที่เขายังเป็นสปอนเซอร์อยู่ ก็น่าจะยังมีค่าการตลาดตรงนี้อยู่
ครับ
นะครับ แต่ว่าก็ยังมองว่าถ้าเกิดเขาสามารถทำโปรโมชั่นได้ดีนะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยสามารถ
อืม
boost ขึ้นมาได้มากกว่าค่าใช้จ่ายออกไป ผมถือว่าเขาก็คุ้ม ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับ
แต่ถามว่าณขณะนี้น่าสนใจไหม คุณกระจังบอกว่ายังใส่เครื่องหมาย question mark
ใช่ครับ
ไว้ที่ตัวคาราบาวกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับ
ใช่เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายที่มันยังสูงในช่วงปีแรกๆครับผม
อ่านะครับ อ่า ขยับไปอีกตัวหนึ่งนะ Big Camera อ่า Big Camera นี่เด่นไหม
บิ๊กคาเมล่าถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เนื่องจากว่ากำไรเนี่ยเขามีการเติบโตขึ้นมาถึง
ครับ
สอง ปีติดต่อกันนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วง คิว สี่ ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เกือบเกือบสองร้อยล้านเลย
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมาก แล้วก็ปีนี้นะครับของเขาก็จะมีในส่วนของการที่จะเข้าไปต่อยอดในส่วนของช็อปมือถือให้กับทางเอ
อืม
ไอ เอส ด้วย
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เป็น upside กับทาง Big Camera ด้วย
อ่าฟังดูแล้วเนี่ย
นะครับ
Big Camera ยังมี story ที่น่าสนใจมากกว่าคาราบาวนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับ ขยับมาถึงหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางโกเบกกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม
มาดูว่าคุณกระจังพูดถึงหุ้นเนี่ยที่น่าสนใจหลายต่อหลายตัว แต่จะให้คัดเหลือสองตัวที่จะมาเป็นหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้ ตกลงจะเป็นบริษัทไหนกันแน่ครับคุณกระจัง
ครับผม ตัวแรกก็เกาะกระแสของสหรัฐนะครับ ก็คือ อี พี จี
บริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือ อี พี จี นะครับ
ใช่ครับผม
ชอบ อี พี จี ตรงไหนครับ
ตรงนี้คือเขามีโรงงานที่สหรัฐด้วยนะครับ
อืม
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจุดประเด็นตอนนี้ก็คือถ้ามีการลดภาษีลงมา ตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลย
อืม
ซึ่งที่ผมไป visit แล้วก็ทางผู้บริหารได้มีการบอกมาคือภาษีที่เขาจ่ายให้กับทางสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเหรียญต่อปี
อือหือ
นะครับ ถ้ามีการลดลงมาเนี่ยก็ลดตามสัดส่วนลงมาเลย ซึ่งตรงนี้เป็น catalyst ที่ระยะสั้นๆที่สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะครับส่วนในเรื่องของพื้นฐานช่วง
อืม
คิว สาม เนี่ยกำไรถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามร้อย ล้านบาท drop ลงมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว เนื่องจากมีในส่วนของค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับ เกี่ยวกับเข้าไป reorganize ในส่วน ที เจ เอ็ม นะครับ ในประเทศออสเตรเลียที่เขาเข้าไป
ครับ
take
อืม
นะครับ ส่วน consensus นะครับ คาดว่ากำไรทั้งปียังเติบโตขึ้นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
มาอยู่ที่ ห หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ปีนี้คือมีแนวโน้มยังดีต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพียงแต่ว่า คิว สาม เนี่ย drop ลงไปเนื่องจากมีพวกค่าใช้จ่ายพิเศษเข้ามาเท่านั้นเอง
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการนะครับจากทาง โกเบก นะครับซื้อถือหรือขายหุ้นของ อี พี จี ครับ
ครับผมก็ตรงนี้แนะนำซื้อนะครับตาม consensus ของ Bloomberg นะครับราคาเป้าหมายของ
ครับ
Bloomberg เนี่ยให้ไว้ที่ สิบหกบาทสามสิบเก้า สตางค์นะครับ
ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ สิบหกบาทสามสิบเก้า สตางค์นะครับ
ครับผม
จาก Bloomberg Consensus นะครับ recommend ซื้อนะครับ
ครับผม
อี พี จี นะครับราคาเป้าหมายของ
ครับผม
Bloomberg Consensus สิบหกบาทสามสิบเก้า สตางค์นะครับ
ครับผม
แล้วทยอยเก็บสะสมได้แถวระดับราคาไหนครับ
ครับผม ถ้าตามสัญญาเทคนิคนะครับ ก็แนวรับอยู่ที่ประมาณ สิบสองบาทห้าสิบ ถึง สิบสองบาทเจ็ดสิบ ครับ
สิบสองบาทห้าสิบ ถึง สิบสองบาทเจ็ดสิบ นะครับ
ครับผม
ทยอยรับเก็บได้นะครับ
ครับผม
สำหรับ อี พี จี Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับคุณกระจัง
ครับผม อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว เอส เอ็ม ที ตัวนี้ก็
สตาร์ไมโครอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ประกาศงบออกมาค่อนข้างผิดหวังนะครับ
ชอบตรงไหนครับ
ในช่วงคิว
อ้าว
สี่ อ่ะ ตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมา แล้ว แล้ว แล้วมาบอกทำไมใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ประกาศผิดหวังอ้าวแล้วมันเด่นตรงไหนล่ะ
<laughs> อ่า อ่า ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวที่กดกำไรลงมาเนี่ย เนื่องจากมันมีการตั้งสำรองในกล่อง Set Top Box ซึ่งมันเป็นของผู้บริหารชุดเก่าที่เขาทำเอาไว้
ครับ
แล้วมันก็ยังเหมือนค้างๆ จนมาถึงผู้บริหารชุดนี้ต้องมาตามเช็ดตามล้างกัน
อืม
นะครับ ก็เลยทำให้กดกำไร แต่ว่าถ้าไม่นับรวมการตั้งสำรองตัว Set Top Box เนี่ย กำไรของเขาเติบโตขึ้นได้อย่างค่อนข้างดีเลย
ครับ
นะครับ ส่วน consensus นะครับ ในช่วงปีนี้นะครับ คือ สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เราคาดว่าจะมีกำไรที่ สี่ร้อย ล้านนะครับ หรือเติบโตขึ้นไปประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
นะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าเขาจะมีลายสินค้าใหม่ก็คือ Solar Panel เนี่ย
ครับ
สี่สิบ เมกะวัตต์เข้ามารับรู้รายได้ตั้งแต่ประมาณช่วง คิว สอง แล้วก็ในส่วนของสินค้าเดิมๆที่เป็น
ครับ
value added นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี Packaging Wafer Dicing แล้วก็ Optic เนี่ย ก็ยังขยายตัวได้ต่อเนื่อง ซึ่งตรงนี้ก็ยังมองว่าคือธุรกิจปกติยังโอเคอยู่ เพียงแต่ว่ามีความกังวลในส่วนของตัว Set Top Box เท่านั้นเองที่เข้ามากดดันในระยะสั้น
ครับ เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการซื้อถือหรือขายหุ้นของ
นะครับ
เอส เอ็ม ที ครับ
ครับผมก็แนะนำซื้อตาม Consensus Bloomberg เช่นกันนะครับราคาพื้นฐานให้ไว้ที่
ครับ
แปดบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับ
recommend ซื้อนะครับ
ครับผม
ตาม Bloomberg Consensus นะครับราคาเป้าหมายพื้นฐานจะอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับ
ครับผม
แปดบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์สำหรับ Star Micro Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับแล้วทยอยเก็บได้แถวระดับราคาไหนครับ
ครับผมแนวรับอยู่ที่ประมาณ หกบาทห้าสิบ นะครับ ถึง หกบาทเจ็ดสิบ ครับผม
หกบาทห้าสิบถึงหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ
ครับผม
ทยอยเก็บได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
สำหรับ Star Micro Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับนี่คือสองหุ้นเด่นนะครับจากทางคุณกัจจังประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ อี พี จี Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะครับและคอมเมนต์ซื้อตาม Bloomberg Consensus ราคาเป้าหมาย สิบหกบาทสามสิบเก้า สตางค์และ เอส เอ็ม ที Star Micro Electronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนและคอมเมนต์ซื้อตาม Bloomberg Consensus เช่นเดียวกันราคาเป้าหมายที่เหมาะสม แปดบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับมีอะไรเพิ่มเติมจะฝากไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับ Facebook ส่วนตัวของผมเองนะครับ เป็น Facebook Stock of the Town by กัจจังนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มีอัปเดตเกี่ยวกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ ก็เป็น Case Study ว่าจุดซื้อจุดขายดูยังไง
อืม
ก็ฝากติดตามในเพจด้วยกันแล้วกัน
Stock of the Town by กัจจังนะครับ
ครับผม
กัจจังสะกดยังไงครับ
K U S แล้วก็ J U N G ครับ
K U S นะครับแล้วก็ J
J U N G ครับ
U N G นะครับ
ครับผม
K U S J U N G นะครับ
ครับผม
Stock of the Town by กัจจังนะครับ
ครับผม
แล้วหลักสูตรพื้นฐานและ Advanced ทางเทคนิคจะเปิดเมื่อไหร่ครับอาจารย์กัจจัง
ครับผมน่าจะเป็นช่วงกลางๆเดือนพฤษภา ก็จะเป็นสองวันนะครับ ก็จะเป็นคอร์ส basic แล้วก็ advance นะครับก็เป็นสองอาทิตย์
ครับ อาทิตย์แรกก็เป็น basic
basic ก่อนใช่ครับ
อาทิตย์ต่อไปก็เป็น Advanced นะครับ
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะเปิดจริงๆยังไงเมื่อไหร่นะครับกระซิบแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะมาแจ้งในรายการให้ทราบอีกทีหนึ่งครับผม
นะครับเปิดรับสมัครเมื่อไหร่รีบบอกนะ
ครับผม
ไม่งั้นเต็มก่อนทุกทีเลย
ครับ ก็เต็มค่อนข้างไวครับ พูดจริงๆ
นะงั้นต้องรีบบอกด้วยนะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณกัจจังครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณกัจจังคุณชัยยศจิวางกูลผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกเบกจำกัดนะครับมาคุยมาให้ความรู้มาดูตลาดมาให้หุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ขอแสดงความยินดีด้วยกับพฤกษาโฮลดิ้งที่รับมอบรางวัล Thailand Sustainability Investment นะครับโดยคุณคมกฤษนงสวัสดิ์ อี วี พี Corporate Marketing นะครับจากพฤกษาโฮลดิ้งเป็นตัวแทนบริษัทรับมอบรางวัล Thailand Sustainability Investment หรือว่า ที เอช เอส ไอ หรือรางวัลหุ้นยั่งยืนจากคุณเกษรามันชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในพิธีมอบรางวัลด้านความยั่งยืน Set Sustainability Award สองพันสิบหก ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อประกาศเกียรติคุณและเชิดชูบริษัทที่มีการกำกับดูแลกิจการที่ดีดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อให้ธุรกิจมีการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลตลอดจนสามารถเปิดเผยข้อมูลผลการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างครบถ้วนและโปร่งใสด้วยก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์คอนโดโทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือพฤกษา ดอท คอม